สเลดเป็ด
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือพระเอกนางเอกของงานนะคะ วันนี้ค่ะนิวกับแม่นั่นเองค่ะ
นี่คือพระเอกนะครับที่เราจะมาสัมภาษณ์
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็ดีใจมากค่ะเพื่อนๆมากันพร้อมหน้าพร้อมตา ก็ประทับใจมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน
น้ำตาจะไหลอะ
อย่าร้องนะอย่าร้องนะ
นี่โชว์หวานอะ
อย่าลืม KC Metal Sheet นะครับผม
นั่นไงฮะ
กลับแล้วเหรอครับผม
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
อ๋อกลับแล้วครับ
แล้ว
เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าบ่าวบ้างแมนวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับแขกมาเยอะกันทุกคนเลยขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวเราไปแอบแบบสวีทหวานว่าแบบถ้าหลังจากวันนี้ไปอ่ะแบบแล้วแมนแบบจะให้คำสัญญาอะไรกับนิวหรือว่า
สัมภาษณ์ก่อน
อ
แมนมีอะไรจะบือกนิวเปล่าแบบว่า
ม
น้ำตาลต้องน้ำตาลมิตรผลนะครับผม
ให้ทุกคนเป็นพยานอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
สปอนเซอร์หลัก
สปอนเซอร์มาตลอด
เดี๋ยวเรามาซึ้งดีกว่าแมนมีอะไรบอกนิวไหมคะ
ก็จะเป็นแบบที่เป็นแบบนี้ให้ดีที่สุดไปตลอดไปแล้วกันครับ
มีอีกไหมอ่ะ
นิวล่ะนิวล่ะนิวมีอะไรจะบอกแมนเดี๋ยวนะ
สัมภาษณ์เพิ่มหน่อยสัมภาษณ์เพิ่มหน่อย
สัมภาษณ์เพิ่มสัมภาษณ์เพิ่ม
อ่ะทำไมอะไรอะไร
เอาเจ้าบ่าว
เดี๋ยวแมนท้องกี่เดือนแล้วครับ
นะหลายปีแล้วครับ
กล้านะ
โอ้ย
แนนทำไมท้อง
แล้วเธอท้องกี่เดือนแล้ว
อ้าว
เรา 3 เดือนมา6
ถามไปเลย
ปีแล้วอ่ะ
ซึ้งเอ้ามีไม้ใหญ่กว่า
อันนี้ไม่ใหญ่กว่า
มีไหมใหญ่กว่า
เดี๋ยวเอามา
มันไม่สมกับตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ช็อตซึ้งนิวล่ะนิวมีอะไรจะบอกแมนคะ
จุ๊บหน่อยจุ๊บ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
ก็ ขอบคุณที่ดูแลมาตลอดค่ะ ตั้งแต่เรียนปริญญาโทมาจนจบก็คอยรับส่งมาตลอด ก็ขอบคุณมากๆเลย
นั่นซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้
ค่ะ
นิวอย่าร้องไห้ก็ซึ้งอ่ะ
มันให้แมนไปนั่งรอข้างนอกเป็นชั่วโมงเลย
ถามเจ้าสาวหน่อยเจ้าสาว
รอ
ฮะ
อมอะไรคะตลอดระยะเวลาค่ะเจ้าสาวไม่เคยคายของที่อยู่ในแก้มเลยค่ะ
บอกตรงๆใหญ่คนนี้มันแย่งซีนเจ้าสาวตลอดเวลาคนนี้
ไหนคนไหน
คนนี้คนนี้
มันนั่นแหละ
เออ นี่ก็เป็นความรู้สึกนะคะ
เดี๋ยว
ไม่นี่คนนี้คนเจ้าสาวคนต่อไปนะ
ของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ได้ดอกไม้แล้วเนี่ย
นี่อ่ะ
นี่เจ้าสาวคนต่อไปนะนี่คนนี้นี่
อ่ะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อย
ได้ดอกไม้ไปสัมภาษณ์ความรู้สึกที่รับดอกไม้ได้หน่อย
เป็นยังไง สัมภาษณ์ไปแล้ว
สามารถว่าอะไรนะอ๋อ
เขาบอกว่าสัญชาตญาณ
มันคือสัญชาตญาณค่ะของแบบว่า
คือตอนแรกเดี๋ยว
ตอนแรกก็ยืนอยู่เฉยๆเห็นแบบว่าเจ้าสาวกำลังยื่นมือออกมาก็แบบว่าสัญชาตญาณในการพุ่งตัว
คือตอนแรก
คล้ายๆว่าปล่อยตัวกรีธาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเห็น ภาพชีนะคะไอเราที่เป็นพิธีกรก็แบบใช้คำที่แบบว่าอุ้ยขอโทษนะคะไม่ทราบว่าใช้กลยุทธ์อะไรคะในการที่แบบว่าจะไปคว้าดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าชีบอกว่าสัญชาตญาณค่ะก็เลยบอกว่าเอาชีเป็นสัญชาตญาณอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเลิศมาก
ไม่นี้ครับไม่นี้ไม่นี้
เอาดอกไม้แล้วหาย
เอา ของอย่างนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆนะคะ
พี่รับไม่ได้อ่ะ
เอาละค่ะ เอาละค่ะเรานะคะก็ได้ทราบเอาจะพึ่งไป เรานะคะก็ได้ทราบความรู้สึกแล้วก็ความหวานแหววแบบน่ารักของเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วนะคะแต่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยจะสัญญาหรือว่าเอาอะไรเป็นประกันนะคะแมนที่พูดไปเนี่ยแมนทำยังไงที่พูดไปแล้วนิวจะเชื่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงคะ
หอมแก้มเลยจูบเลยจูบ
โอ๊ยไม่ใช่หรอก
หอมแก้ม
คนนะ
เออ
เรามานะ
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะมันไม่ยุติธรรมอะค่ะผู้หญิงไม่ได้หอมอ่ะ
เอาอีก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 
นิวค่ะจัดเลยค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
สะคอ
ไม่แล้ว ขอนี่ให้จบงานนี้ก่อนนะคะพี่
ขออีก
ขออย่างฮะ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
ขออีกทีแดง request
อะไร
เออ
ขออีกทีด้วยขออีกที
ไม่ใช่ จบแล้ว
เออ
โอเคจบแล้วสองคนนี้ก็เป็นว่าเราขออวยพรให้สองคนนี้นะคะรักกันนานๆแล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆเนาะแล้วเราก็จะแบบเป็นเพื่อนกันตลอดไปเนาะ
อ่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาว
จะเปิดฟาร์มช้าง
ตลอด NA ของเรา
จะเปิดฟาร์มช้าง
โอเคค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อน
อ่ะ bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye
Happy Night Party
ผอดำรง พอไว้ทูลเด็ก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  bye bye เดี๋ยวไม่มีหน้าตัวเองเลย bye bye
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ